สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Suthichai Podcast
สวยไหมคะ
โอ้สวยมากเลย
อันนี้เรียกมะเดื่อปล้อง
มะเดื่อปล้อง
มะเดื่อปล้องลูกของเขาก็จะเป็นอาหาร
มะเดื่อปล้อง โอ้สวยมาก
ของทั้งคนถ้าลูกดิบๆคนก็จะเอาไปกินกับน้ำพริก
เหรอ
ถ้าลูกสุกคนก็จะทาน เพราะพันธุ์พวก วงของมะเดื่อเนี่ย
นี่ครับ
มีเยอะมากเลยค่ะ ใบสวยแล้วการ
ไอ้ตระกูลมะเดื่อนี่มีความสวยมันคือใบ
มี แล้วมีประโยชน์ต่อระบบนิเวศ
มีประโยชน์ครับ
แล้วก็ถ้ามองในเชิงของการดักฝุ่น ถ้าเอามือจับดูเนี่ย มันจะสักๆแบบนี้ดักฝุ่น
ใช่
PM 2.5 ได้ดี
อ๋อ ดักฝุ่นได้ดีนะครับเพราะว่าจับแล้วเนี่ยมันสับๆ
ใช่ค่ะเห็นไหม ใช่
PM 2.5 เนี่ยถูกอันนี้ดูด
ดูดได้ดีทีเดียวถ้ามันมีขนเล็กๆยิ่งดีมากเพราะฉะนั้นตอนนี้
ดักเอาไว้ได้เลย อ๋อ อันนี้เนี่ยกินดูแมลง
แมลงเป็นอาหารใช่ค่ะนี่คือเป็นอาหารนี่ยืนยันว่าเรามีสัตว์เข้ามา
แสดงว่ามีสัตว์เข้ามาแล้วมีแมลงมากินใบแล้ว
ใช่ค่ะ ค่ะมีผีเสื้อมีอะไรเข้ามาทาน
แต่ในอนาคตอาจจะไม่ได้จับใบเขาอย่างนี้นะครับเขาจะสูงขึ้นไป
มันจะสูงขึ้น
อ๋อแล้วข้างล่างมันหายไปเลยเหรอ
มันจะหายไปครับ แต่ข้างล่างเขาจะมีเด่นในเรื่องของลูกแทน
ไม่เขาก็จะมีพันธุ์อย่างอื่นที่ขึ้นมาทดแทนไงคะ
นี่มีใบทั้งหลายเลย
สังคมพืชที่นี่มันจะเป็น dynamic นะ
ได้
ป่าที่ไหนก็ตามเนี่ย
ครับ
มันจะมีการเจริญเติบโตทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ยเขาเรียกว่ามันเป็นป่าที่มี
ใช่
dynamic
ครับ
ค่ะ
มีพลวัตของมัน
มีพลวัตของมันถูกต้องเลยค่ะมีพลวัตค่ะ
เนี่ยมันมีใบทั้งลักษณะต่างๆด้วยนะถ้าเราศึกษาใบเนี่ยก็จะเห็นนะนี่ก็แหลมออกมานั่นก็ใหญ่อ้วนก็มา
สวยมาก ใช่ค่ะในแง่ของคนที่จะเข้ามาเรียนรู้เรื่องป่าเนี่ยเขาเรียนรู้ได้หลากหลาย
ครับ
texture ของใบหรือแม้แต่ความหอมของดอกไม้ และอันนี้คือบุงาสาลี
บุหงาสารีครับ
ถ้าเราดมแล้วจะมีกลิ่นหอมมากลองทดลองดูดิ
ใช่ บุหงาสารีหอมเลยครับ
ดูกิ่งนี่ดูกิ่ง ไป ยอด
อ๋อนี่ครับนี่ครับ
จะเห็นชัดๆหน่อย
หอมมาก หอมโอ้นี่ทำน้ำหอมได้เลยนะเนี่ย
หอมมาก พิสูจน์ได้ด้วยตัวเองนะ
โอ้หอมมากเลยครับ
หอมมาก
บุหงาสารี
บุงาสาลีค่ะ
โอ้นี่สวยมากครับเนี่ย
ค่ะสวยค่ะ อันนี้เราก็จะปลูก
นี่ close up นะครับอยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นบุหงาสารีนี่ต้องสวยต้องหอม
ดอกสีขาวจะมีกลิ่นหอม
ดอกสีขาวมีผลไหม
ผลก็มีแต่เล็กๆอะค่ะเขาจะเน้นเรื่องดอกความหอม
ฉะนั้นสัตว์อะไรที่จะชอบ
ผีเสื้อทุกชนิด
ผีเสื้อผีเสื้อทุกชนิด ผีเสื้อก็ต้องมาแล้วเยอะเลยสิ
ผีเสื้อ
เรามี
มาเยอะแล้วแต่ที่มาเยอะกว่าคือผึ้งครับ
ผึ้งอ๋อ
ผึ้งค่ะ ผึ้งมิ้นผึ้งอะไรพวกนี้
ผึ้ง ผึ้งทุกชนิดเลยเหรอ
ผึ้งมาแล้วหลายสายพันธุ์ครับผีเสื้อเนี่ยเขาจะต้องความยากของเขาคือว่าเขาจะวางไข่ในต้นเฉพาะด้วย
ผึ้งมิ้น
งั้นมันก็จะมีความยากอย่างหนึงก็คือ
อ๋อ ต้นอะไรที่มันชอบ
ขึ้นอยู่กับชนิดเลยครับ อย่างเช่นถ้าตัวที่เราเห็น common สุดที่มันปีกสีน้ำตาลลายๆอ่ะอันนั้นเขาชอบต้นรัก
ครับ อ๋อ
แต่ถ้าพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศเนี่ยปีกประมาณเท่านี้อันนี้เขาชอบต้นกระท้อน
โอเค
ครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวที่สวยๆสีเหลืองๆผีเสื้อถุงทองเนี่ยเขาชอบไม้เถา
อ๋อ
นั้นความยากของผีเสื้อที่จะยากกว่าก็
นี่ อีก3 ปี ที่นี่เป็นยังไง
อีก3 ปีใช่ไหมครับอีก3 ปีต้นไม้
นี่ก็จะเป็นป่า
ต้นไม้เขาจะเจริญเติบโตขึ้นไป
จะคลุมละจะเริ่มคลุม
เริ่มเหมือนกับเป็นป่าแน่นขึ้น
เป็นป่าคลุมนั่นแหละ
ค่ะโครงสร้างของป่าจะมีความชัดเจนขึ้น
แล้วถนนอย่างนี้มันก็จะโดนอย่างนี้สิปิดเลยสิ
เป็นอุโมงค์
ใช่ครับ
เป็นอุโมงค์เลยสิ
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าอีก3 ปีอาจจะยังไม่ 100% แต่ว่ารอบๆเนี่ยเริ่มจะครบแล้วครับ
อาจจะประมาณ 5-7 ปี ค่ะ
เหมือนกับ
5 ถึง 7 ปี
5-7 ปีอย่างต้นใบใหญ่ๆซ้ายมือโทษนะคะ
ครับ ครับ
ต้นเนี้ยใบใหญ่ๆอย่างเงี้ยมันก็จะสูงใหญ่ขึ้นไปใช่เขาเรียกว่ากระหน่ายปลิง
เนี่ยเป็นแฉกๆเนี่ยนะ กันไหนปลิง
กระหน่ายปลิงชื่อแปลกไหมฮะแต่ดอกหอมมาก
กันไหนปลิงที่แปลก นี่แล้วก็มันเป็นแฉกที่ใหญ่มาก
แล้วก็เขาจะ ถ้าเราไม่เข้าป่าเราจะไม่ได้เห็นพวกนี้แต่ที่นี่
ใช่
ท่านได้เห็นหมดเลย
อ๋อนี่ไม่ต้องเข้าป่าต่อไปนี้จะอยู่ในป่าในเมืองของ
ไม่ต้องเข้าป่า
Forestias นี่แหละครับจะได้เห็น
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อย่างหนึ่งความตั้งใจที่อยากได้ครับคือว่าถ้าใครในกรุงเทพเขาอยากจะลองปลูกต้นอะไรให้มาดูที่นี่กัน
ใช่ค่ะ
จะมีไหมมีที่เพาะชำมี
แล้ว ที่พ่อทำเดี๋ยวจะ
ตัวอย่างศูนย์เรียนรู้พวกนี้ไหม
มีครับ
นี่เลยเยี่ยมแล้วก็เด็กๆนักศึกษา ใครที่สนใจเรื่องปลูกต้นไม้ปลูกป่ามาที่นี่ได้หมด
ใช่
ที่อยากให้ดูครับก็คือว่าทางเดินตอนนี้เป็นทางเดินหลักของเรา
ครับ
ครับเป็นทางเดินที่เรากว้างประมาณ3 เมตรสำหรับถ้ามีเหตุการณ์ฉุกเฉินเรามีรถไหลเข้าแต่ว่าข้างใต้ครับ
ครับ
รอบๆทางเดินพวกนี้เราจะมีทางเดินของสัตว์ซ้อนอีกชั้นหนึ่ง
อ๋อทางเดินของสัตว์อยู่ข้างล่าง
ลอดไปฝั่งโน้น
เป็น จุดที่ทำให้สัตว์ลอดผ่านนะครับ
อ๋อใช่นะเนี่ยสัตว์สามารถรอดผ่านตรงนี้ได้
ครับเนี่ยครับเราจะมีช่องให้เขาลอดไปนะครับ
ทางใต้เลยค่ะเป็นช่อง เรายกถนนขึ้นมานิดนึง ถ้าเรายกถนนปุ๊บสัตว์สามารถที่จะเดินจากฝั่งนี้ไปฝั่งนู้นได้โดยที่ไม่ต้องปีนขึ้นมาบนถนน
อ๋อ ไม่ต้องขึ้นมานี่อ๋อเขามี
ใช่ค่ะ
คือสำห
ทางเดินของเขา
เราจะมีอย่างนี้เป็น
รับคนเดินป่าครับเรานึกภาพว่า
มีเป็นระยะระยะ
มีหอยทากเดินอยู่แล้วเราไปเหยียบก๊อบแก๊บอันนี้เรารู้สึกว่าไม่ดีละ
อ๋อไม่ดี ก็ได้
ก็เลยอยากจะช่วยเท่าที่ทำได้ครับ
มีเส้นทางให้สัตว์ป่าเขาเนี่ย
ใช่ค่ะ
เดินของเขาโดยไม่ต้องมาทับซ้อนกับของคน
มาดูตรงนี้นิดนึงก็ได้
ใช่แต่ถ้าเกิดสมมติว่าถ้าคนเดินแล้วอยากจะเดิน
เดิน
มันจะมีช่องมันมีช่องอยู่ข้างใต้
แบบลุยๆหน่อยเราก็จะมีอีกหลายเส้นให้เลือก
นี่ครับถ้าแบบจะเดินแบบลุยๆ
สำหรับ
ออกกำลังกายด้วยแล้วก็
จ็อกกิ้งครับ
จ็อกกิ้ง
จ็อกกิ้งด้วยนี่ครับสำหรับจ็อกกิ้ง
ใช่
เดินออกกำลังกายแล้วก็บรรยากาศยังเป็นป่านะอาจารย์อนงค์
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
วันที่ระบบเวทเต็มที่ก็เราก็จะเห็นตั๊กแตนโดดดึงๆหนีเราไปครับเพราะว่าเขาก็จะอยู่ตามต้นพวกนี้
ฮะ นี่
เดี๋ยวข้างหน้าก็จะมีอีกแบบหนึ่งครับมันจะเป็นเรื่องของเปลือกไม้ครับคือในอนาคตเนี่ย
ครับ
มันจะมีเรื่องของการย่อยสลายเศษ ไปทางนี้ก็ได้ครับ
ครับ
มันจะมีการที่กิ่งไม้ใบไม้เนี่ยร่วงหล่นมาเยอะ
ครับ
ถ้าเป็นใบไม้หรือกิ่งไม้เล็กๆเนี่ยเราก็ปล่อยให้เขาอยู่ในพื้นที่เป็นธรรมชาติกลายเป็นปุ๋ยไป
ครับ
แต่ถ้าเป็นกิ่งใหญ่ๆแล้วเนี่ยในดินเนี่ยเขาจะย่อยสลายไม่ทันอยู่แล้วเราจะเอากลับมาช่วยบดนะครับ พอช่วยบดเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราจะเอาไปปูเป็นทางเดินอีกรูปแบบนึงเดี๋ยวเราจะเห็นข้างหน้าครับ
อ๋อ อ๋อ ฉะนั้นที่อาจารย์นงบอกว่า
แต่ถ้า
ค่ะ
คนสัตว์แล้วก็
อยู่ด้วยกัน
พืชอยู่ได้ด้วยกันต้นไม้อยู่ได้ด้วย
ใช่ค่ะเราใช้ประโยชน์เรียบร้อยแล้ว
โอ้
อย่างที่เคยเล่าให้ฟังว่าฝั่งนี้คือเดี๋ยวเพนทีครับที่จะเป็นผู้สูง
ครับ
อายุเนี่ย
Aspen Tree ฝั่งนี้ครับ
เราเคยมีงานวิจัยที่ไปอ่านเจอว่าผู้สูงอายุบางครั้งเขาจะหลงลืมความทรงจำครับเพราะนั้นต้นไม้ต้นเนี้ย
ใช่
เขาบอกว่าหลงลืมความจำแต่ยังจำสีและจำกลิ่นได้
โซน
อ๋อ
งั้นฝั่งนี้ก็จะเป็น
นี้จะเป็นไม้กลิ่นหอม
สีกับกลิ่น
ต้นไม้ที่มีสีมีกลิ่นแล้วก็เขาก็
โอ้ละเอียดขนาดนั้นนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
หลงทางเหรอตามสีตามกลิ่นกลับบ้านเดี๋ยวจะไปเจอบ้านครับ
โอ้ นี่ละเอียดถึงขั้นดมกลิ่นกลับบ้านได้นี่สุดยอด
ที่ว่างๆไว้เนี่ยเดี๋ยวเราจะวางเป็นพวกเบนซ์พวกเก้าอี้เพิ่มเติมให้ครับ
ให้นั่งได้นะนั่งคุย นั่งอ่านหนังสือ
เราก็อันนี้กาหลงเมื่อกี้ที่อธิบายตอนนี้ออกดอกสีขาว
กาหลง โอ้
ดอกกาหลง
กาหลงสวยมากเลยครับ
ค่ะแมลงภู่ก็เห็นไหมเห็นเราจะเห็นแมลงภู่บินใช่ค่ะเนี่ยเรียก
แมลงภู่ผีเสื้อนะ แมลงภู่
อันนี้สำหรับคนสูงอายุใช่ค่ะสามารถที่จะมาผ่อนคลายแล้วก็มาเรียนรู้
ผึ้ง
texture ของดอกไม้มาวาดรูปมาดมกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มาสังสรรค์นั่งคุย
มาสังสรรค์
จริงเมื่อ
นะเดิน
มานั่ง
กี้เราเพิ่งเดินผ่านต้นไม้ที่มันมีใบมีกลิ่นอยู่ในเครื่อง
ครับ
ค่ะ
แกงเก่าๆนะครับ
ค่ะ
เขาจะปลูกอยู่คู่กันเลยนะครับ
ครับ นี่มีกลิ่น
นี่ครับต้นข้างหลังครับ
อ๋อ
อันนี้ก็เรียกว่าไอ้พวกการบูนหรือ Cinnamomum นะคะถ้าเราขยี
แซลม้อนใช่ไหม
แล้วลองค่ะ Cinnamomum ลองดมกลิ่น
มีกลิ่นจริงๆครับ
กลิ่นหอมใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้จะ ไม้กลิ่นหอมค่ะ
ฉะนั้นมีการวางแผนถึงเรื่องกลิ่น เรื่องความสวยงาม
ความสวยงาม
เรื่องของการที่ให้คนแต่ละวัยนั้น สามารถที่จะมีความสุขอยู่กับในแต่ละช่วงแต่ละจุดด้วย
ได้สัมผัสค่ะ ใช่ค่ะ ที่เราเห็นแดงๆเนี่ยก็เขาเรียกกระตังใบ
ก็ต้องไป
ดอกกระตังใบเห็นไหมเนี่ยแดงๆเนี่ยจริงๆชื่อมันก็เหมือนกับเรียกสตังเข้ากระเป๋านั่นแหละมันก็เป็นไม้ที่ส่งเสริมปลูกในบ้านได้นะแล้วจะเห็นผึ้งเห็นไหมฮะ
<laughs> เออ นี่ ใช่มีผึ้งมาละ
ผึ้งมิ้นผึ้งมิ้น
ผึ้งนี่มาละอ๋อ
ผึ้งมิ้น เห็นไหมผึ้งเล็กๆเนี่ยเขาจะชอบมาก
ผึ้งนี่มาแล้วอ๋อเออเนี่ยมานี่ผึ้งอย่างนี้
ใช่ค่ะ เนี่ยค่ะ ใช่ใช่
มันเป็นอาหารด้วยนะ
ใช่ค่ะนะผึ้งเต็มเลย
แสดงว่าต้องมีน้ำผึ้งต้องมีน้ำหวาน
น้ำหวานค่ะน้ำหวานใช่ค่ะใช่ ก็จะเห็นแล้วว่าระบบนิเวศมันมาจริงๆอยากให้ดูตรงนี้ค่ะ
นี่ครับ
เดี๋ยวเรากำลังจะเข้าไปตรงนี้
นี่เดิมนี่เมื่อวันที่28 กันยายน 64 นะครับ
ใช่ค่ะนี่คือเลย
ตรงนี้เลยนะ
เดี๋ยวจะพาขึ้นไปเลยเดี๋ยวไปจะไปอยู่ตรงฐาน
อ๋อ นี่จากที่ไม่มีอะไรเลยเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
วันนี้ครับผ่านมา64ก็ปีเศษๆโอ้
ใช่ค่ะ เราจะต้องปีน
มันพลิกไปได้เร็วขนาดนั้นนะ
ใช่ค่ะ
เอาแล้วขึ้นตรงไหนครับ
นะ ทีนี้ตามมาคุณต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ
ขึ้นตรงนี้ นำทางก่อน นี่นะครับ เดิมทีเมื่อ28 กันยา 64เนี่ย ก็คือ ปีหนึ่ง
ใช่ค่ะ
เสานี่อยู่ตรงนี้
ใช่นี่อยู่ตรงนี้
มีต้นไม้แค่นี้ วันนี้เห็นไหมครับ เป็นป่าจริงๆ Deep Forest
อายุยังไม่ถึง1 ปี
ไม่ถึง1 ปีแต่มันกลายเป็นป่าลึก
ใช่ไหมคะ
Deep นี่คือลึก แล้วก็ดูเหมือนว่า มันจะ
เขาค่อยๆเจริญเติบโตอันนี้แค่8
โต
เดือน10 เดือน
8 เดือน 10 เดือนมาออกมาอย่างนี้แล้วนะครับ
ใช่ค่ะแต่ว่าที่สำคัญคือต้นสูงๆนี่ก็8 เดือน10 เดือน
โอ้เดือน 10
ทั้งหมดเลย ค่ะ
ทำไมมันโตเร็ว
ก็อยู่ที่เทคนิคของการปลูกอีกเหมือนกัน
เทคนิคการปลูก
ใช่ค่ะสำคัญมากๆเลยเรื่องเทคนิคอันที่สองเรื่องของการคัดเลือกชนิดพันธุ์เราต้องรู้เลยว่าสังคมพืชแบบนี้มันจะอยู่ กับลักษณะสภาพภูมิอากาศดินน้ำลมไฟที่นี่ได้ดี
ครับ
ค่ะ
เรื่องดิน น้ำ
ชนิดสังคมพืชนี่สำคัญมาก
ไม่เป็นปัญหา ชนิด
ชนิดสำคัญมาก
ชนิดนี้ก็ต้องพยายามเป็นท้องถิ่นใช่ไหม
ชนิดเน้นเป็นท้องถิ่นเป็นหลักครับถ้า Deep Forest เนี่ย
ใช่ค่ะ
เช่นมีอะไรบ้าง
คือ
ต้นอะไรบ้าง
ข้างหน้าของคุณซ้ายมือของคุณสุทธิชัยนี่เขาเรียกว่าต้นหมันบก
หมันบก
หมันบกเป็นต้นไม้ประจำจังหวัดอยุธยา
อ๋อ ใบก็
สักนิดหน่อย
มีตะปุ่มตะป่ำนี่คืออะไร
ใช่ค่ะมันเป็นอาจจะเป็นโรคนิดหน่อยมันมีแมลงธรรมชาติของเขาเลยค่ะ
แมลงอ๋อ
เป็นความเป็นธรรมชาติ
เราไม่ต้องใช้
ไม่ต้องใช้ยาไม่ต้องอะไร
ยาเลยเหรอ
ไม่ต้องเลยค่ะ
ให้เขาคุมกันเองครับตอนนี้
เหรอทั้งหมดนี้เราไม่ใช้ยาเลยเหรอ
ค่ะ ไม่ใช่เลย
โอ
ถ้าปุ๋ย
สมุนเราใช้สมุนไพรเนาะ
้
มีน้ำหมักสะเดา
น้ำหมักสะเดา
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 ธรรมชาติ
ใช่ค่ะ
แล้วก็น้ำส้มควันไม้แค่นี้ครับ
น้ำส้มขอนไม้ค่ะ
น้ำส้มอ๋อเท่านั้นเอง
ใช่ครับ
โอ้ นี่มหัศจรรย์นะเพราะว่าถ้า
อีกต้นหนึ่งแนะนำหน่อยเพกาเนี่ยต้นนี้ทานได้นะคะฝัก
เพกา สวยไหมเพกากินได้ด้วย
ทานได้ค่ะเลาะกินฝักมันนะคะ
อ๋อเพกาครับสวยมากนะไอ้รูปร่างของใบแต่ละอย่างเนี่ยนะ
รูปร่างของใบ ใช่ค่ะ
เนี่ยมันอยู่กันใกล้ชิดมากอันนี้อยู่
เขาก็อยู่ได้ใช่ค่ะ
เขาไม่เขาสู้เขาแข่งอะไรกัน
เขาแข่งแส
แสง
งการเจริญเติบโตแต่ว่า
มันจะมา แย่งกันขึ้น
ถูกแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าสมมติมีพายุมาแรงๆเนี่ยต้นที่สูงกับโปรเทคต้นอ่อนไม่ให้ถูกพายุฝน
อ๋อ โอ้โดยธรรมชาติ
เขาถึงโดยธรรมชาติ
ตัวใหญ่นี่ปกป้องตัวเล็ก
ใช่ค่ะ นี่คือ
อันนี้คือทฤษฎีหรือว่าเป็นการสังเกตวิจัยครับ
ไม่เป็นทฤษฎีจริงๆค่ะมันเกิดจากเพราะว่าเราเรียนแบบโครงสร้างป่าธรรมชาติอยู่แล้ว
อ๋อ ใช่
ว่าพืชมันจะอยู่กันได้ยังไง
อ๋อ
มันจะขึ้นมาได้ยังไงมันถึงได้เป็นป่า
หลายอย่างที่อยู่ในทฤษฎีที่ต้องอธิบายนิดนึงครับอย่างเช่นตอนที่อาจารย์สอนให้ทำเนินเนี่ยก็เคยสงสัยว่าเราทำเนินเพราะทำไมเพราะว่าถ้าผมเข้าใจอ๋อพอเพิ่มพื้นที่ใช่ไหมที่โค้งๆเนี่ยเราจะได้เพิ่มที่ลงต้นไม้ได้เยอะขึ้นกว่าที่ราบๆแต่อาจารย์ว่าจริงๆแล้วมันมีเยอะกว่านั้นอย่างเช่นการระบายน้ำการระบายอากาศเนี่ยมันก็จะเหมือนป่าธรรมชาติไงครับ
ครับ เนิน
ใช่
ระบายน้ำโดยธรรมชาติมันลงมาจากที่สูงมาที่ต่ำด้วยและได้พื้นที่เยอะขึ้นด้วย
ใช่ ใช่ คือดินเนี่ยต้องการอากาศ
ครับ
ต้นไม้จะเจริญเติบโตได้ดีต้องหายใจได้ เพราะฉะนั้นเขาถึงบอกว่า
เหมือนคนต้องหายใจได้
ถูกค่ะเขาบอกตอนที่เราปลูกครั้งแรกเลยเนี่ย ต้องอย่าให้ดินมันแน่น
ครับ
ปลูกแล้วอย่าเอาใช้เท้ากระทืบเขาให้ใช้มือกดเบาๆอันนี้เป็น
อ๋อ กดแบบ อืม
เทคนิคการปลูกที่พิถีพิถันมากๆเลยเพราะว่า ถ้าเราไป เอาเท้าไปกดหรือมันแน่นเกินไปเนี่ยเขาบอกว่ารากพืชมันไม่สามารถหาอากาศหายใจได้เหมือนเราเอามือปิดปากปิดจมูกเราอ่ะ
ครับ อ๋อมันต้องมีที่ชอนชัย
ต้องมีใช่ค่ะใช่ใช่
อื มอืม
นี่คือที่สำคัญก็คือว่ารากพืชได้ทั้งอากาศได้ทั้งน้ำในดิน
อืม อืมอืมนี่เสียงนกเราก็ได้ยินนะครับเนี่ย
ในขณะก็ได้แสงแดด อันนี้คือธรรมชาติดีเลย
ธรรมชาติจริงๆนะครับนี่นกนี้
ค่ะ
แล้วใบนี้ล่ะครับใบนี้ก็สวย
อันนี้ก็คือเพกาเหมือนกันต้นเดียวกันเห็นไหม
เพกา เพกาเหมือนกัน
ใช่ค่ะค่ะมาดูอันนี้ดีกว่า
อืม ครับอันนี้
อันนี้เรียกยมหอม ยมหอม
ยมหอม
ต่อไปมันจะสูงขึ้นไปประมาณ20 เมตรนะคะ
โอ้โห เหรอต้นมันนิดเดียวเนี่ยนะ
ใช่ค่ะก็มันเพิ่งปลูกได้ประมาณ10 เดือนเนี่ยฮะ
ต้นมันไอ้ลำต้นมันไม่ใหญ่อะไรนะมันขึ้นยาวมาก
เดี๋ยวมันจะใหญ่
มันจะใหญ่
ใหญ่ขนาด คนโอบได้นะคะ
<laughs> แล้วนี่ล่ะนี่ก็จะต้อง
อันนี้คือต้นมหา
มาหาแล้วก็
ดที่ใหญ่ที่สุดที่คนโอบได้ก็ขนาดนี้ใช่
อย่างนี้เลยเหรอ แล้วนี่มันก็จะโยงสูงโยงขึ้น
ขึ้นไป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 
โอ้
นะ
โอ้ ฉะนั้นมีกี่ชนิดอ่ะในป่านี้ตอนนี้
ประมาณ300ครับ
300ชนิดใน
300 ชนิด
300 กว่าๆแล้ว
Deep Forest เนี่ยนะ
ใช่
เฉพาะใน deep เหรอครับ
ในดิฟนี่ประมาณเกือบ
ถ้าในดีฟประมาณ100
100 กว่าชนิด
130ประมาณ100 กว่าเกือบ
แล้วระหว่างนี้เราก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆถ้าเราเจออะไรใช่ไหมครับ
ผมจะต้องรอให้ป่าเข้าไปในสู่ในอีกเซตตัวในรูปแบบหนึ่งก่อนนะครับให้โตขึ้นไปในระดับหนึ่งแล้วเดี๋ยวค่อยเพิ่ม
อ๋อฮะ ครับ
ครับสิ่งที่เพิ่มก็คือว่าจะต้องมาตรวจว่าต้นไม้อะไรหายไปที่เราตั้งใจจะให้มีเป็นอาหารสัตว์แต่ว่าเขาอาจ
อืม ใช่
ค่ะ
จะสู้ไม่ได้กับอีกแบบหนึ่งก็คือเพิ่มโดยตรงอย่างเช่นกลุ่มไม้เถาหรือว่าไม้พื้นล่าง
ครับ ครับ อืม
ใช่
ครับตอนนี้ไม้พื้นล่างเนี่ยผมยังไม่ได้เน้นเยอะมากเพราะว่า
อืม
ไม้พื้นล่างถ้าเราปลูกไปพร้อมๆกับต้นพวกนี้บางทีเขาสู้แดดตั้งแต่แรกไม่ได้แล้วต้นเนี้ยขึ้นยังมาเป็นที่ให้ไม่ทัน
อ๋อ ครับฉะนั้นก็ทนุถนอมหน่อย
ครับ
นิดหน่อยนิดหน่อย
ให้มันมาทีหลัง
ค่ะ
ตอนหลังก็เดี๋ยวอาจจะตรวจเรื่องของชนิดไม้พื้นล่างแล้วอาจจะเพิ่มไม้พื้นล่างอีกทีหนึงครับ
คือตอนที่เราปลูกครั้งแรกเราก็มีบ้างแล้วอย่างยกตัวอย่างพวกกาหลงเนี่ยเขาถือว่าเป็นไม้พุ่มนะมันก็จะอยู่คงกาหลงอ่ะกาหลงจะมีดอกสีขาว
อืม อาหลง นี่กาหลงนะครับ ดอก
ดอกสีขาว
พวกนี้เป็นผลอาหารของสัตว์ใต้ทั้งนั้นเลย
เป็นพวกแมลงผีเสื้อใช่ค่ะใช่ใช่อันนี้พวกพุด
แมลงผีเสื้อ พุด
อันนี้ก็จะอยู่ในป่าเนี่ยพวกดอกพุด
พุด อันนี้ก็ใบมันก็จะมันๆนะ
ใช่ในดอกพุด
พอได้เจอกับแดดนี่สวยมาก
เหมาะสำหรับป่าใช่ป่าดงดิบใช่ค่ะ
มาดงดิบเลยใช่กังวลเรื่องโลกร้อนไหมถ้าฝนฟ้ามันไม่ตามฤดูกาลเนี่ยมันจะกระทบการปลูก
ค่ะค่ะ
เมื่อก่อนผมเคยทำโดยทฤษฎีเนี้ยครับของดรกิรามิยากิอยู่ที่หนึ่งแล้วก็ในทฤษฎีบอกว่าอายุ2
มี ค่ะเชิญ
ปีเนี่ย
อืม
ปีที่3ก็ปล่อยได้แล้วแล้วก็ปล่อยนะปรากฏว่าทฤษฎีนี้
อ่าฮะ บอก
work ก็มันรอด
work อืม
แต่ว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งเป็นปีเอลนิโญ
อ่าฮะ
ที่ร้อนจัดๆเลย
ครับ
ครับช่วงนั้นอ่ะก็คือต้นไม้อ่ะโทรมถามว่าตายไหมอาจจะยังไม่ถึงกับตายแต่โทรมงั้นก็เราก็คิดว่าถ้าจะให้เขาแข็งแรงเนี่ย
อืมอืม ไม่ใช่อ๋อ ครับ
เราช่วยดีกว่า
อืมอืม
เพราะว่าที่เรากังวลก็คือว่าพอต้นไม้อ่อนแอครับเขาอาจจะโดนโรคแมลงโจมตีง่ายขึ้นละ
ใช่ใช่ใช่
แล้วถ้าเสียหายอาจจะเสียหายกว้าง
สร้างภูมิต้านทานให้กับต้นไม้
ครับ
ใช่ค่ะ
ถามว่ากังวลไหมถ้าตัวผมเนี่ยกังวลบ้างแต่ว่าจริงๆเขาจะดูแลตัวเองได้ระดับหนึ่ง
อืม ครับ อืมอืมอืม
ครับแต่ถ้าเราเรื่องของความสวยงามแล้วก็สุขภาพที่แข็งแรงอ่ะ อาจจะช่วยเขาบ้างก็ได้อะไรครับ
ใช่ ใช่
ของอาจารย์อาจจะมีประสบการณ์ที่ต่างกัน
ครับ
ก็
ขออาจารย์เรื่องโลกร้อนเรื่องอากาศไม่มาตามฤดูกาลเนี่ย
คือโรค อันนี้จริงๆแล้วมันก็เป็นปัญหาเกี่ยวกับต้นไม้จริงๆแต่ว่าความพิเศษของต้นไม้ก็คือเขาสามารถที่จะปรับตัว
อืมอืม ไอ้ตรงนี้นะ
ใช่ค่ะคือความพิเศษของเขาคือเขาสามารถปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมได้ค่อนข้างดีแต่
อืมอืม
อัตราการเจริญเติบโตเขาอาจจะน้อยลง
ใช่แต่มันรอดแต่มันไม่ตาย
การออกดอก การออกดอกอาจจะผิดฤดูกาลอย่างยกตัวอย่างพวกไม้ที่เขาเรียกวงยาง
อืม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  อืม
วงยางเนี่ยต้นเขาจะสูงประมาณ 30-40 เมตร
ถูกครับ
เพราะฉะนั้นเขาจะ สัมผัสกับเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศได้ดีกว่าพันไม้ชนิดอื่น
อืม อืมอืม
เนี่ยถ้าเขารู้ว่าปีไหนที่มันจะแล้งเร็วหรือแล้งจัดเขาจะรีบออกดอก
มันรู้ล่วงหน้าเหรอ
ใช่ค่ะเขาเรียกว่าพฤกษาพยากรณ์
โอ้ พฤกษาพยากรณ์ต้นไม้เองจะรู้เอง
ใช่ค่ะ จะรู้เองเขาสามารถคำนวณได้ว่าฝนจะมาอีกประมาณ60 วันข้างหน้า
โอ้ย เหรอ
จริงค่ะ
สุดยอดโอ้โห
ใช่ค่ะนี่คือความพิเศษของต้นไม้
อืมอืมอืม
นะเขาก็มีดอก
ครับ
ร่วงหล่นลงมาเพื่อที่จะขยายพันธุ์
อ๋อ
จะได้
คือโดยธรรมชาติเขาต้องอยู่รอด
เจเนอเรชัน ถูกค่ะธรรมชาติก็ต้องอยู่รอด
ใช่ไหมครับฉะนั้นเขาต้องสัมผัสกับธรรมชาติ ถ้าช่วงนี้มีลมมากมีอากาศเปลี่ยนเขาจะปรับตัวได้
ใช่ ใช่ค่ะใช่
แต่อีกหน่อยอาจารย์ใช้ AI ช่วย ข้อมูลทั้งหลายแหละ
ใช่ค่ะ
AI จะช่วยบอกได้ไหมว่าต้นไม้อย่างนี้อากาศอย่างนี้
ช่วยได้แต่เราต้องเป็นคนป้อนข้อมูลครั้งแรกก่อน
ถูกต้องแล้วต้องมี Data เข้าไปใช่ไหม
ใช่ใช่
แต่ถ้าครั้งแรกมีข้อมูลพอเนี่ย AI มันก็จะเรียนรู้ไปเองใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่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 
อันนี้ก็น่าสนใจไหม
ใช่ค่ะปัญหาอีกอันหนึ่งก็คือพอการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศปุ๊บสิ่งที่เราพบ
อืม อืม อืม
คือโรคแมลง
ใช่
การระบาดของโรคพืชแล้วก็แมลงเนี่ยเยอะมากไม่เฉพาะคนที่สัมผัสกับพวกเชื้อโรคต่างๆแปลกๆ
อืมอืม อืม ครับ ครับ อืมอืมอืม
พืชก็เหมือนกัน
อืม
พืชก็จะเจอพวกแมลงกับพวกเชื้อโรคต่างๆเข้ามาค่อนข้างมาก
อืม ครับ อืม
อันนี้เจอคล้ายคลึงกันเลย
ใช่ครับอืม
นี่คือปัญหาที่เวลาเราปลูกต้นไม้ในเมืองเนี่ยเราอาจจะต้องมีวิธีการรีบป้องกันเช่นอาจจะใช้สาร
อืม ถูกต้องเลย ครับ
สมุนไพร
ครับ
ก่อนที่มันจะเกิดการระบาดอะไรพวกนี้ค่ะ
อืม อืมข้อมูลความรู้เหล่านี้มีประโยชน์มากต่อประเทศไทยนะ
ค่ะ
ถ้าทาง
ใช่ครับ
Forestias ทำ มีการเก็บข้อมูลแบบนี้แล้วก็ กระจายข้อมูลเป็นสาธารณะผมว่าจะเป็นประโยชน์มาก
แต่ของเราจริงเราก็ได้หลายๆท่านช่วยเหลือเหมือนกันอย่างพี่ๆกรมป่าไม้ก็เคยเข้ามาช่วยเราดูให้คำแนะนำ
ใช่ กรมป่าไม้ก็ได้ประโยชน์จากเฮ้ยนี่คือห้องทดลองอันยิ่งใหญ่สำหรับเขาด้วยใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับก็คือหลายๆอย่างก็ถ้าเรามีข้อมูลอะไรน่าสนใจเราก็จะพยายามส่งต่อให้ทุกคนได้เหมือนกันครับ
เยี่ยมเลย เยี่ยมครับ
ที่นี่เรามีการศึกษาวิจัยเรื่องของการกักเก็บคาร์บอนด้วย
อืม
คือต้นไม้แต่ละต้นเนี่ย
คาร์บอน
ยิ่งเราปลูกแน่นปลูกทีการกักเก็บคาร์บอนมันก็จะได้มากเราเรียกว่ามันเป็นสต็อกนี่
อืม ถูกต้อง ซัปเปอร์มันหยุดยั้งได้มันที่
ถูกไหมฮะ
ดูดซึมเข้าไป
ใช่เนื้อไม้ทั้งหมด
มันก็จะลดการที่ต้องขึ้นไปในชั้นบรรยากาศ
ถูกค่ะนี่แหละคือยิ่งมีป่ามากเท่าไหร่ยิ่งสามารถกักเก็บคาร์บอนเอาไว้ในป่ามาก
อืม อืม อันนี้จะแก้ปัญหา PM 2.5 ได้ในระดับหนึ่งทีเดียวนะครับ
ได้ด้วย ใช่ค่ะแล้วก็แก้ปัญหาโลกร้อนได้ในอนาคตด้วย
นั่นแหละนั่น
ใช่ค่ะนี่คือตอบโจทย์
ตอบโจทย์
นโยบายของประเทศได้เลยว่าการเพิ่มพื้นที่สีเขียวในเมืองมีความสำคัญอย่างไรค่ะ
ตอบโจทย์ของประเทศตอบ ครับฉะนั้นทั้งสองท่านผมคิดว่าตื่นเต้นตรงที่ว่าได้มีโอกาสทำโครงการใหญ่ขนาดนี้
ใช่
ได้เอาความรู้ประสบการณ์ที่เรียนเนี่ยมาใช้จริงๆไม่ใช่อยู่แค่ในห้องทดลองอีกต่อไปนะครับ
ใช่ค่ะ ห้องเรียน ใช่
ได้ทำอะไรที่มันอาจจะ ค้านสายตาคนอื่นด้วย อย่างเช่น การที่มีกิ่งไม้ใบไม้ร่วงหล่นเนี้ย ถ้าเกิดว่าเป็นที่ตกแต่งทั่วไปเนี่ยเขาต้องขนออก ของเราก็
ต้องกวาดให้สะอาดดูเรียบร้อย
คุมพื้นที่ให้มันกลับมาเป็นปุ๋ยคาร์บอนไม่ต้องไปไหน ซึมลงดินไป แล้วก็กลายเป็นสารอาหารในพืชต่ออะไรเงี้ยครับ
ใช่ เราเรียกว่ามันจะต้องเพิ่ม biomass
Biomass ใช่
นะครับเราจะมีกองเศษใบไม้อะไรนะก็คือ
biomass ก็คือ ใบไม้เนี่ยต้องทับถมเพิ่มใช่
ตั้งใจให้กลับมาเป็นปุ๋ยนะครับ
ยิ่งหนาเท่าไหร่ยิ่งดี
เยี่ยม ยิ่งใช่ครับ
ค่ะแล้วอย่างที่ว่าสุดท้ายแล้วไส้เดือนจะมาไหมเราคาดหวังเลยนะว่าแปลงเหล่านี้เนี่ยก็จะมีความอุดมสมบูรณ์ของไส้เดือนแล้วก็สัตว์ชนิดอื่น
ไส้เดือนจะมา
แต่การกองเราจะไม่ได้ไปกองโคนต้นนะครับเดี๋ยวมันจะกลายเป็นฝุ่นความร้อน
ๆต้องกระจาย
ถูกต้องต้องกระจายนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อนี่ผมได้มาเห็น
วันนี้
Deep Forest ของจริงวันนี้จริงๆครับ
ค่ะ วันนี้ได้พาชมป่าจริงๆใบเขียวๆที่เห็นข้างหน้าก็คือมหาดเหมือนกัน
นี่ ใบนี่แหละครับ
มีโน่นนะครับยอดสูงๆนั้นจะเป็นยางนาละ
ยางนานู่นอยู่ข้างในนู่นนะคะค่ะยางนาเนี่ย
ยางนา โน่นนะ
2-3 ต้นอยู่ข้างใน
โอ้
ถ้าเดินเข้าไปประมาณสัก 2-3 เมตรเราก็หากันไม่เจอแล้วนะคะ
น่านี่หลงแล้วนะรักหลงป่า
หลงป่า ใช่ค่ะถ้าเข้าไป
ฉะนั้นต้องมี Jungle Trail เดินป่า
เรามีข้างล่าง
เขาจะให้ เรามีข้างล่าง
ข้างล่าง
ข้างล่างนะ
ใช่
บนนี้เนี่ยอย่างที่ตั้งใจไว้ครับ
วันนี้ทิ้งเอาไว้เลยให้เขาอยู่
ปล่อยให้สัตว์ไว้อยู่ครับ
ป่า
วันนี้คุณสุริชัยโชคดี
ขอบคุณมากครับเพราะว่าผมได้มาดูเนี่ยอีกหน่อยก็ปิดนะไม่ให้คนเข้ามาเพราะต้องการให้อยู่ธรรมชาติเรื่องของป่าเรื่องของสัตว์เนี่ยอย่าไปรบกวนเขา
ค่ะได้พามาชมป่า ใช่ค่ะ
ถ้าจะเดินก็จะมีเส้นทาง
มีข้างล่าง
ข้างล่าง
โอ้ยโทษ
เหมือนกันครับ
ข้างล่าง นี่ครับนี่ดูจากข้างบนได้นะครับ
เราจะช มสกายวอล์กเนี่ยรอบเลยค่ะ
เยี่ยมเลยครับตกลงวันนี้ผมได้ดู
สามารถที่จะชม
น้ำกร่อย
ป่า ใช่ค่ะป่าน้ำกลอยป่าบก
ป่าน้ำกร่อย ป่าบก แล้วก็ป่า ดงดิบ
Deep forest ป่า ดงดิบค่ะ
Deep Forest ป่าดงดิบนี่ดงดิบจริงๆนะครับ ผมคิดว่า3 ปี 5 ปีข้างหน้านี่โอ้โหจะ
ค่ะ แล้วถ้าในอนาคตที่คุณถือเคยอยากทราบแล้วมันจะเป็นยังไงอนาคตอ่ะต้นมหาดที่เราเห็นที่อยู่ข้างหลังน้องตอนนี้แค่นี้จะนั่นต้นใบใหญ่เขียวเขียวนั่น
ต้นมหาด ต้นใบใหญ่เขียวๆนะครับ
ไปยืนตรงนั้นน่ะก็ได้จะให้
ครับครับ
คุณสุรชัยดูต้นมหาดต้นนี้นะ
ต้นไหนครับ
ต้นนี้ต้นใหญ่ๆต้นนี้ค่ะต้นนี้ค่ะ
ต้นนี้นะ ต้นมหาดนะครับ
ต่อไปเนี่ยมันอาจจะใหญ่เท่ากับเสาที่คุณสุรินทร์ยืน <laughs> นั่นคืออนาคต
ขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้
นี่ค่ะต่อไปจะใหญ่ขนาดนี้
เยี่ยมเลยโอ้
อาจจะประมาณสัก30 ปี 40 ปีใช่ค่ะ
นี่คือต้นมันนะ ครับ
หรือแม้แต่ต้นยางนาที่อยู่ข้างในก็เหมือนกัน
ก็จะโตขนาดนี้เลย
โต ขนาดเนี้ยขนาดเสาเนี่ยน้องๆเสาเนี่ยประมาณ 30
ครับ ฉะนั้นคนที่มาอยู่ Forestias ก็จะดูได้จากข้างบน
ใช่
ใช่ครับ
นี่ยาวเท่าไหร่ทางเดินที่จะให้คนดูป่าได้
ประมาณ 1.6 กิโลครับ
1.6 กิโลเมตรค่ะ
1.6 กิโลเลยนะครับ ฉะนั้นก็จะไม่รบกวนขณะเดียวกันก็จะเห็นชื่นชม ป่า ดงดิบได้
แล้วก็เน้นเรื่องของทั้ง five sense นะครับอยากให้เขาได้ทั้งได้กลิ่นเหมือนแบบที่คุณสุชัยเดินผ่านมาเมื่อกี้
ใช่ใช่เลย
ครับได้สัมผัสกับเรื่องของ texture ที่มันแตกต่างกันครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็
วันนี้ผมได้ความรู้ได้ประสบการณ์สุดยอด ที่ผมเคยถามตั้งแต่ต้นที่คุยกับทั้งสองท่านเมื่อปีที่แล้วว่าจริงเหรอ จะปลูกป่าในเมืองได้จริงๆเหรอท่านทั้งสองบอกว่าเนี่ยกำลังทำอยู่ ให้มีอะไรชัดเจนจะชวนคุณสุทธิชัยมาวันนี้ผมมาแล้วจริงๆแล้วก็ได้สัมผัส
ป่าที่นี่อายุ10 เดือน
ป่า10 เดือนเท่านั้นนะครับจากนั้นถ้า10 ปีล่ะโอ้โหมันจะกลายเป็นป่าดงดิบกลางเมืองจริงๆเลยครับต้องขอบคุณทั้งสองท่านนะครับที่พาผมมาดูสัมผัส
ขอบคุณค่ะสวัสดี
แล้วก็ได้ความรู้และผมเชื่อว่าท่านผู้ชมก็คงจะเห็นนะครับว่าของจริงเป็นอย่างนี้ พูดเฉยๆไม่ได้ครับต้องทำและต้องมาสัมผัสด้วยครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Suthichai Podcast